สวัสดีค่ะนักศึกษากศนทุกท่านคะ นี่คือห้องเรียนเพื่อการศึกษาที่จัดโดยกศนตำบลห้วยราช กศนอำเภอห้วยราช สำนักงานกศนจังหวัดบุรีรัมย์ และพบกับ Kru Kwan อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ Kru Kwan จะนำความรู้ในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง รหัสวิชา ทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บทที่หนึ่ง ความพอเพียง มาฝากนักศึกษาทุกคนด้วยค่ะ และในบทเรียนนี้ Kru Kwan จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่อง ความเป็นมา ความหมาย และแนวคิด ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะเป็นอย่างไรนั้น ไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
ความเป็นมาของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสแก่พสกนิกรชาวไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีใจความว่า การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐาน คือ ความพอมี พอกิน พอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิธี โดยได้พื้นฐานมั่นคง พร้อมพอควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้าง ค่อยเสริม ความเจริญและฐานะของเศรษฐกิจ ขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไปและนับจากนั้นเป็นต้นมา พระองค์ได้ทรงเน้นย้ำถึงแนวทางการพัฒนาหลักแนวคิดที่พึ่งตนเอง เพื่อให้มีความพออยู่ พอกิน พอใช้ โดยใช้หลักความพอประมาณ คำนึงถึงความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี มาดูความหมายกันต่อเลยค่ะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่เป็นแนวคิด หลักการ และแนวทางปฏิบัติตนของแต่ละบุคคลและองค์กรทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน และระดับประเทศ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณกับศักยภาพของตนเอง และสภาวะแวดล้อม ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง โดยใช้ความรู้อย่างถูกหลักวิธีการ ด้วยความรอบคอบ และระมัดระวัง ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนกัน แบ่งปัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และร่วมมือปรองดองกันในสังคม ซึ่งนำไปสู่ความสามัคคี การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ได้ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ หลักแนวคิด การพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรมประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำค่ะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีหลักการพิจารณา ห้า ส่วนดังนี้ค่ะ ลำดับที่หนึ่ง กรอบแนวคิด ลำดับที่สอง คุณลักษณะ ลำดับที่สาม คำนิยามความพอเพียง ลำดับที่สี่ เงื่อนไข และลำดับที่ห้า แนวทางการปฏิบัติค่ะ เราไปดูคำอธิบายในแต่ละหัวข้อกันต่อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง กรอบแนวคิด เป็นหลักปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตและการปฏิบัติตนที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทยที่นำไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา ข้อที่สอง คุณลักษณะ เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับ โดยเน้นการปฏิบัติทางสายกลางและการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ ข้อที่สาม คำนิยามความพอเพียง ประกอบด้วยสามคุณลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น สาม การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆข้อที่สี่ เงื่อนไข แบ่งออกเป็นสองเงื่อนไข ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน และเงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างให้เป็นพื้นฐานของคนในชาติ เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน ความภาคเพียร รู้ผิดรู้ชอบ เป็นต้น และข้อที่ห้า แนวทางการปฏิบัติ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ คือการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความรู้ และเทคโนโลยีค่ะ เอาละค่ะ Kru Kwan อธิบายจบแล้ว แล้วนี่คือแผนภาพแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข นักศึกษาออกกันแล้วใช่ไหมคะ นี่เป็นภาพที่นักศึกษาอาจจะคุ้นชินในสื่อต่างๆ ในบทเรียนต่างๆที่นักศึกษาเคยพบเจอ ตรงนี้กลับไปทบทวนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่บทเรียนสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและพัฒนาคน ดังนี้ค่ะ Kru Kwan จะขออธิบายสรุปให้นักศึกษาทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง ช่วยขจัดความจนและลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ข้อสอง สร้างพลังอำนาจของชุมชนและการพัฒนาศักยภาพให้เข้มแข็ง ข้อที่สาม ช่วยยกระดับความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทด้วยการสร้างข้อปฏิบัติในการทำธุรกิจ ข้อสี่ ปรับปรุงมาตรฐานของธรรมาภิบาลในการบริหารงานของภาครัฐ ข้อห้า สามารถใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายของชาติ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อสถานการณ์ที่เข้ามากระทบได้โดยฉับพลัน และข้อที่หก ปลูกฝังจิตสำนึกเพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาคนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบทเรียนเรื่องความพอเพียง ก่อนจากกันวันนี้เราขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักในการดำรงชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ เศรษฐกิจพอเพียงจะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปในห้องเรียน Kru Kwan อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Kru Kwan NFE ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ